เจอช็อตเด็ดเจอช็อตเด็ด ก็ตรวจค้นกันนะ ใส่กุญแจมือเรียบร้อย มีการหลบหนีครับเหมือนจะหลบหนี
งดนะครับงดผู้ต้องหาครับไปหาทางอื่นครับ
ทำไมครับ
สิทธิเขาครับ
เฮ้ยเขาถ้าเขาเนี่ยเขามาฟ้องผม
ได้ ให้เขาถ่าย
อย่าไปเดือดร้อนแทนเขาผมยังไม่ได้ทำผมทำให้คุณเสียหายยังไม่มี
เขาถ่ายไหม
แปลกดีนะ แทนที่จะให้เป็นพยานให้ ว่าตัวเองได้ทำถูกต้อง มาโวยวายเว้ย แปลกเว้ย แทนที่จะให้ประชาชนเป็นพยาน ทำถูกก็ทำไปดิทำรถติดแหละไม่บ่นบ้างไง